อ้าวนี่แม่บ้านใจกล้า จัด คือบอแก้ว
จ้า
สุดยอด บัวพริกเค็ดตำแก้ว กบครับผมตำป่นกบ ครับผมนี่บัวไม่ต้องใส่เผ็ดหลายครับผม แล้วก็นี่เตรียมเรียบร้อยครับผมกบ ที่เขาปิ้งแห้งๆ กบ อ่าปิ้งไว้ครับผมแล้วก็หอม นี่ครับเขาก็
กบแม่ไข่
อ่ากบแม่ไข่กบแม่ไข่ครับผม เออประมาณนี้นะครับเนาะ แซ่บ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  ไปครับ
อันนี้ตำแห้งเราต้องแกะกระดูกออก กระดูกออกด้วยจ้ะเพราะว่ามันแข็งคันแม่นเราต้มเราต้มนี่เราสิตำไปหมดเลยเพราะว่ากระดูกมันเปื่อยคือกัน
เออ ตัวใหญ่เนาะ
แต่ว่าอันเราย่างตำนี่มันสิแห้งก็เลยต้องกระดูกมันแข็งก็เลยต้องเอา กระดูกออกนะ เพราะเนื้อเนื้อป่นกบมันสิได้เป็นเส้นเป็นเนื้อเป็นสันมัน แซ่บต้องเอากระดูกออกให้หมด
เฮ็ดทีเดียวครับตรงแรกมาบ่ต้องเฮ็ดหยังครับตรงแรกมาสบายเลยครับ
เฮ็ดเฮ็ดให้พ่อบ้านใจกล้ากินจ้า <laughs> อันนี้เฮ็ดกินเองเด้อจ้ะ
แถมเบียร์ครับผมเมื่อกี้ป่นกบอันนี้ก็มีปิ้งเกลือครับผมปิ้งเกลือเนื้อครับผม ทุบให้ มันแปะๆนะครับแบนๆครับแบนๆแบนๆปิ้งกินแลงครับผม ข้าวแลงเวลาสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วครับ แห้งๆครับผมไปครับ
ตำให้มันแหลกเลยเป็นเส้น ขอใส่แห้งนิดนึงด้วยจ้ะ เพราะกบมันแห้ง
สูตรนี้แซ่บนะครับผม
แซ่บแล้วเนาะแม่ค้าใส่ใจจ้ะ ใส่ใจเพื่อเธอจ้ะ
สุดยอดสุดยอดครับผมกินกับผักกระโดนผักเมฆผักติ้ว
แม่น
กับผักหนอกอุ้ยสุดยอดครับพี่น้องเอ้ย ลองจัดได้ครับเด้อ ตำให้มัน แหลกๆละเอียดเลยนะครับเด้อ ให้มันเป็นฝอยไปเลย ให้มันเนื้อกบแตกออกเลยครับผม ใส่ พละกำลังหลายเติบนะครับ อืมปวดกล้ามเติบนึงนะครับผมปวดกล้ามเติบนึงดู
กล้ามเนื้อสีกเลย
อ่า
นะใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้านิดนึงจ้ะ บ่ต้องใส่หลายกบมันนัวอยู่แล้ว
ครับผม ใส่ปลาร้าครับผม
จ้ะ น้ำปลาน้อยนึง
แล้วก็น้ำปลาน้อยนึง
มะนาว นิดนึง
ครับผม ใส่บักนาวนิดนึง
จ้า บ่ต้องใส่หลาย
จะประมาณนี้เนาะ
ครับ
สูตรนี้ลองไปตำเบิ้งนะครับเด้อ
โอ้ยลืมผงนัว
อ่าลืมผงนัวครับผม
ผงนัวนิดนึง
อ่าไป จัดเลยนะครับผม แซ่บ ต้องบอกต่อครับผม ได้การนะครับสูตรนี้ครับผมลองเฮ็ดเบิ้งนะครับพี่น้อง สำหรับ
หอมด้วยจ้า
ลาบยโสซิ่ง
หอมซอย
หอมซอยนะไป
หอมซอย ไผมักหอมก็ใส่ไปผู้ใดบ่บ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่า จั่งใดก็แซ่บคือเก่าล่ะจ้ะ แม่ค้าตั้งใจขนาด โอเคเรียบร้อยแล้วจ้า
ลงถ้วยครับผมลงถ้วย คือบ่ครับพี่น้อง สูตรนี้นะครับเอาไปทำตามแล้วก็ซิมเบิง ผมว่าใช้ได้คือกันนะครับพี่น้องครับผม
แซ่บแซ่บอีกอย่าง
แซ่บเด้อครับพี่น้อง
แม่สิซิมให้เบิ่ง
อืม เอาซิมเบิง นี่เขา เตรียมมาเรียบร้อยอุ้ยเบิ่งกันนะ อ้าวนี่แม่บ้านใจกล้า จัด คือบ่แก้ว
จ้า
สุดยอดอ่าไปครับ ไปครับผมแซ่บ ลองมาทำตามทำเบิ้งนะครับเดี๋ยวผม จัดไป